สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip ทุกท่าน วันนี้แอดมินมีข่าวสารเกี่ยวกับราคาทองคำมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับราคาทองคำประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ล่าสุดปรับ ห้า ครั้งแล้ว ราคาทองคำประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน หกเจ็ด ประกาศครั้งที่หนึ่ง เปิดตลาดเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสองนาทีคงที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยทองรูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สามหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบแปด บาทจุดยี่สิบสี่ สตางค์ และในครั้งที่สองปรับลงอีก ห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนในครั้งที่สามเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบสี่ นาทีปรับขึ้นมาอีกรอบ ห้าสิบ บาท และครั้งที่สี่ก็ได้ปรับลงอีก ห้าสิบ บาท ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ด นาทีปรับในครั้งที่ห้านะคะ โดยปรับขึ้นอีก ห้าสิบ บาท โดยทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่บาทละ สามหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบแปด บาท จุดยี่สิบสี่ สตางค์ และขายออกที่บาทละ สี่หมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาท ทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสามร้อยห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ สี่หมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาท และในส่วนของราคาทองคำตลาดโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ สองพันสามร้อยยี่สิบจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ขอบคุณที่มาจากสมาคมค้าทองคำนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ